คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนมกราคมหกหกนี้นะ ก็พยากรณ์ด้วยอักษรรูนนะครับสามตัวนะ ก็ถือว่ามีดีอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กลางๆอยู่สองตัวนะ ตัวที่ดีเลยนะครับ ได้แก่เอวัตนะ เป็นอักษรแห่งความสำเร็จนะทำอะไรก็สำเร็จนะ ตัวกลางๆอยู่สองตัวนะครับ ก็ได้แก่เยรันนะ เยรันก็เป็นการจบสิ้น เป็นอักษรแห่งการเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็มันนัทนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ เป็นอักษรแห่งการงานนะ แล้วก็มีการสนับสนุนจากคนหลายๆคนนะครับผม เมื่อสามตัวนี้มารวมกันแล้วนะครับ ก็เรื่องงาน อันดับแรกเลย งานถือว่าดีมากนะครับ ปัญหาต่างๆจะจบสิ้นลงนะครับ จากที่เราคิดว่ามันจะเอ่อปัญหาแก้ยากหรืออะไรเงี้ยจะจบสิ้นลงได้ง่ายนะครับผม ก็จะจบสิ้นแล้วก็จะมีงานดีๆเข้ามานะครับ การงานอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะครับ ได้อย่างง่ายดายเลยนะ ในช่วงเดือนมกราคมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ก็ขอให้คอมเมนต์ว่างานดีงานดีงานเลิศอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เงินนะครับเงินในช่วงนี้นะ ถือว่าพอได้นะครับ มีเงินใช้ไม่ติดขัดนะ อาจจะมีเงินได้จากลูกหนี้เอามาใช้ให้เราบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะได้เงินจากคนรอบข้างที่ชวนเราไปลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะ นำเข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้บ้างนะครับผมลาภลอยนะลาภลอยพอมีนะ เสี่ยงโชคได้นะครับ ลงทุนพวกโชคลาภได้นะครับ ผมเปิดประตูดวงได้นะ ธุรกิจขยับขยายกิจการได้เลยนะครับผม ถ้างานใครอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานช่วงนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าถ้าเปลี่ยนงานก็อาจจะมีเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับผมก็ขอให้สมหวังสมหวังนะครับ ก็คอมเมนต์สมหวังสมหวังรวยๆเฮงๆกันแล้วกันนะครับ สุขภาพนะ สุขภาพถือว่าดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับโรคภัยที่เป็นอยู่นะ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม เกณฑ์อุบัติเหตุหนักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ยังไม่มีนะครับ เกณฑ์ฉุกเฉินที่เข้าแบบว่าเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินนะครับ ก็ยังไม่มีนะ ถือว่าสุขภาพในเดือนนี้นะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์ว่าแข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนแล้วกันนะครับ ความรักนะ ถือว่าพอได้นะครับ เนื่องจากสิ่งที่หวังไว้นะครับ ก็อาจจะมาประสบความสำเร็จพบเจอพบเจอในช่วงเดือนนี้นะครับผมที่เราหวังหวังไว้ในเดือนที่แล้วที่แล้วนะครับ ก็อาจจะมาประสบดังหวังในเดือนนี้นะครับ อาจจะมีข่าวดีได้นะครับผมมีทายาทได้นะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์ว่าสมหวังสมหวังแล้วกันนะครับ โดยรวมนะ กลางๆอยู่หกสิบดีอยู่สี่สิบนะครับ เน้นเรื่องงานดีนะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ในสิ่งดีๆด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีสิ่งดีๆกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์กันด้วยกันนะครับผมขอบคุณครับพิเศษสำหรับคนที่ดูจบนะครับจะเป็นการผสมอักษรรูนนะครับก็มาจากบรรนัดก่อนนะครับแล้วก็เอวัตเห็นไหมครับสองตัวนี้รวมกันแล้ว แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นเยรันนะครับผมเข้ามา ขอบคุณครับ